รับรองได้ว่าเขมรเนี่ยไม่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ เขมรเนี่ยจะมีแต่รุกพื้นที่ ประมาณสัก2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยปัญหานะครับมันไม่ได้อยู่ที่ทางฝากฝั่งของการเมืองเลย นะครับประเด็นที่มันหลุดเข้ามาในโลกโซเชียลก็คือทหารของกัมพูชาเนี่ยมันรุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทย พี่น้องนึกออกไหมปมปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงแรกเนี่ยก็คือในพลเนี้ยวงเนี่ยมันไปร้องเพลงที่ปราสาทตะเมินทม นั่นคือปมปัญหาที่มันเริ่มเกิดขึ้นจากนั้น มีการล้มธงชาติไทยในผืนป่านะครับก็มีการเอาขวานเอามีดไปสับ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 ตัดเสาธงแล้วก็มีการใช้กรรไกรหนีบหนีบหนีบจากนั้นมีการเผาศาลาตีมุกที่ สามเหลี่ยมมรกตหรือว่าช่องบก แล้วก็มีการมาขุดคูเลตขุดหลุมหลบภัยประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้พี่น้องแต่ปัจจุบันเนี่ยพี่น้อง ประชาชนคนไทยส่วนหนึ่งนะครับกำลังหลงทาง มันคนละเรื่องกันนะครับมันคนละเรื่องกัน ถ้า พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับกำลังปล่อยปละละเลยในเรื่องที่กัมพูชามันลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเนี่ย รับรองได้ว่า เขมรเนี่ยไม่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ เขมรเนี่ยจะมีแต่รุกพื้นที่ แต่ปัจจุบันเนี่ยขณะนี้นะครับ ประชาชนคนไทยเนี่ย กำลังมุ่งประเด็นที่นักการเมืองเนี่ยเขาขีดเส้นทางให้เดิน ถามว่าผมเห็นด้วยกับท่านนายกรัฐมนตรี น้องอุ๊งอิ๊งไหมไม่เห็นด้วยแต่ต้องแยกประเด็นให้ออกว่าตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยมันคือเรื่องอะไรส่วนเรื่องที่ทางฝักฝั่งของฝ่ายค้าน กับรัฐบาลเขากำลังประจันบานเขากำลังมีข้อขัดแย้งกำลังมีปัญหากันอยู่อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้พี่น้องหลายคนหลายท่านเนี่ยกำลังหลงประเด็น ลืมเรื่องที่ทหารของเขมรของกัมพูชาเนี่ยมันลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทย ไปฝักใฝ่ในเรื่องของการเมืองเยอะไป อันนั้นนะครับมันเป็นยุทธวิธีอย่างหนึ่งของ นักการเมืองเขา คือเขามีปัญหาข้อขัดแย้งกัน เขาคิดที่จะล้มกัน พี่น้องตามผมทันไหมนะครับอันนี้เป็นเพียงแง่คิดมุมมองของผมนะครับ สื่อเขาเรียกว่าสื่อโซเชียลตัวเล็กๆแต่ผมก็พยายามที่จะชี้ให้พี่น้องได้เห็นว่าเฮ้ยมันกำลังคนละเรื่องนะสุดท้าย เราจะเสียแผ่นดินเนี่ยให้กับเขมร ถามว่าฝักฝั่งของการเมืองตอนนี้เขาคิดล้มกัน ล้มกันตอนนี้เนี่ยนะครับถามว่ามันได้อะไรยังไม่ได้ เราต้องกดดันถ้าจะกดดันในขั้วของการเมืองจริงๆเนี่ยต้องกดดัน ให้รัฐบาลเนี่ยสั่งการให้ทหารปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการผลักดันเจรจาขับไล่ให้ทหารของกัมพูชาเนี่ยให้มันออกนอกอาณาเขตของประเทศไทย มันจึงจะถูกแต่นี่เขากำลังล้มรัฐบาล พี่น้องนึกออกไหมเขากำลังล้มรัฐบาล ถามว่าล้มรัฐบาลเนี่ยผมถามหน่อยพี่น้องประชาชนคนไทยตอนนี้จะได้อะไร ได้ความสะใจถามว่าได้ความสะใจแล้วมันคืออะไร ผลประโยชน์สิ่งที่พี่น้องประชาชนจะได้รับคืออะไร ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนะ ถึงแม้ว่าจะล้มนายกรัฐมนตรีได้นายกรัฐมนตรีจะลาออกหรือยุบสภาหรือปฏิวัติรัฐประหารก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนเนี่ย จะสูญเปล่าในเรื่องนี้จะไม่ได้อะไร เพราะฉะนั้นในแง่คิดมุมมองของผมเนี่ยผมอยากให้พี่น้อง ประชาชนคนไทยของผมเนี่ยนะครับเรามามุ่งว่าเฮ้ยทำยังไง จะทำให้ทางฝั่งของกัมพูชาจะทำให้ฐานของเขมรเนี่ย มันถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่เราต้องมาร่วมกันหนึ่ง กดดันทางทหาร ถามว่าตอนนี้ทหารเขาทำเต็มที่เลยทหารของฝ่ายเราเนี่ยเขาทำเต็มที่แล้วเขาพร้อมแล้วลากรถถังลากปืนใหญ่เข้าไปแล้วเครื่องบินรบนี่พร้อมแล้วกำลังพล พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยมันพร้อมหมดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพร้อมแล้วข้าวสารอาหารแห้งพวกมาม่าปลากระป๋องเนี่ยกำลังหนุนพวกเนี่ยมันพร้อมหมดแล้ว แต่ทางฝั่งของการเมืองกำลังวางแผนไม่ให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น ถามว่าดีไหมถ้าไม่มีการสู้รบเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีพี่น้องมันจะดีมาก พี่น้องประชาชน คนไทยที่อาศัยอยู่ตามตะเข็บชายแดนเขาก็จะมีความสุขแต่ ดูแล้วมันไม่ใช่พี่น้อง เรากำลังเรียกหลงทางเรากำลังหลงประเด็นเพราะฉะนั้นหัวข้อในการพูดคุยวันนี้นะครับผมเน้นมาที่เรื่องว่าทำอย่างไรจะให้ทหารของกัมพูชาเนี่ยมันถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ซึ่งพื้นที่ ของเขมรที่มายึดตอนนี้นะครับ พี่น้องฟังผมไว้นะครับเนิน745ที่บริเวณช่องบกเนี่ยเขายังไม่ถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่นะพี่น้องอย่าลืมนะครับ ยังไม่ถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่มีแต่การเพิ่มเติมกำลังเข้าไปขณะที่นักการเมืองเนี่ยนะครับของฝ่ายไทยเนี่ยกำลังกัดกันอยู่ แต่ว่าทางฝั่งของเขมรเนี่ยลากรถถังลากปืนใหญ่ส่งกำลังพลพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเข้ามาในพื้นที่ บริเวณช่องบกเนี่ยเต็มพื้นที่เลยทหารของเขมรทั้งนั้นเยอะมาก ทหารไทยทำอะไรไม่ได้เยอะ ทำไม่ได้เยอะเพราะว่าขั้วการเมืองเนี่ยมัวแต่ไปเขาเรียกว่างับกันอยู่ประมาณนี้นะครับ นอกจากเนิน745เนิน 631ประมาณเนี้ยนะครับถ้าจำผิดขออภัยจากนั้นมีตรงไหนปราสาทโดนตวนตอนนี้กองกำลังทหารของกัมพูชาเนี่ยเคลื่อนกำลังเต็มพื้นที่เลยอาวุธยุทโธปกรณ์มีรถถังเต็มพื้นที่เลยทั้ง ตรงข้ามกับปราสาทโดนตวนทั้งตรงข้ามกับ เขาสัตสมเต็มเลยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเต็มเลย บริเวณปราสาทตาควายซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยด้านล่างเนี่ยทหารของเขมรเนี่ยพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเขาตึงกำลังกันเต็มเลย ขยับไปตรงไหนปราสาทตาเมือนทมบริเวณตัวปราสาทตาเมือนทมนะครับด้านบนเนี่ยพี่น้องมองมันเหมือนไม่มีอะไรสถานการณ์มันปกติแต่ว่าข้างล่าง ทหารของกัมพูชากองกำลังพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ของกัมพูชาเนี่ยเต็มพื้นที่นะครับขยับไปตรงไหนอีกไปบริเวณเนิน402เนิน402อยู่ที่ไหน อยู่ที่ กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เขาลุกเข้ามาแล้วเขายึดพื้นที่แล้วล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเข้ามาแล้ว เขาพร้อมที่จะบวกกับทหารไทยแล้วน้องๆในพื้นที่เนี่ยก็พร้อมแล้ว แต่ว่าทางฝั่งของรัฐบาลนิ่งเฉยละเลย อันนี้มันเป็นแผนที่พยายามเบี่ยงเบนประเด็น ไม่ให้เกิดการปะทะกันระหว่างกองกำลังทหารของฝ่ายไทยกับกัมพูชา ไม่ปะทะไม่เป็นไร เพราะผมไม่ใช่คนบ้าสงครามถึงแม้ว่าผมจะอยู่ในสงครามมานาน ไม่ปะทะก็ไม่เป็นไรแต่คุณจะทำอย่างไรให้ทหารของเขมรที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมมรกตไม่ว่าจะเป็นช่องบกเนิน745ปราสาทโดนตวนปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนทมเนิน402เนี่ย ให้เขาถอนกำลังออกไปเนี่ยพวกคุณจะทำยังไง ไม่มีใครพูดถึงไอ้ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็ไม่พูดถึง เขาไม่ยุ่งเกี่ยวแต่กับเรื่องว่าเฮ้ยกูจะอยู่กูจะไปกูจะทำยังไงต่อส่วนไอ้พรรคฝ่ายค้านก็ไปกดดันตรงนั้น แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญสุดๆของประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ไอ้พรรคฝ่ายค้านที่มันบอกว่า พรรครัฐบาลไม่ดีแต่ไอ้พรรคฝ่ายค้านเนี่ยผมถามเลยว่ามันดีมากน้อยเพียงใดทำไมเรื่องนี้มันจึงไม่ให้ความสำคัญจริงๆพรรคฝ่ายค้านเนี่ยต้องเดินลงทางลงไป นะครับต้องลงไปดูว่าช่องบกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ปราสาทโดนตัวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนิน745มันเกิดอะไรขึ้นปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนิน402เนี่ย ที่บอกว่ากองกำลังทหารของเขมรยึด พื้นที่แล้วไปขายให้ในทุนจีนสีเทาเนี่ยควรจะทำยังไงนี่คือปัญหาที่พรรคฝ่ายค้าน ต้องนำเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรเพื่อไปหารือเพื่อไปร่วมผลักดันไอ้เรื่องการทะเลาะเบาะแว้งของพวกเองของพวกมึงเนี่ยหยุดก่อนได้ไหมอ่ะ หยุดก่อนได้ไหมเอาเรื่องนี้ก่อนได้ไหมหลังจากจบเรื่องนี้ หลังจากที่มันจบเขาเรียกว่าศึกการยึดพื้นที่ให้มันจบก่อนจากนั้นคุณจะไปขับเคลื่อนแบบไหนยังไงคุณจะไปประท้วงยังไงเนี่ยให้ว่ากันไป แต่นี่ไม่ใช่พี่น้องนะครับมันเป็นกลยุทธ์มันเป็นแผนมันเป็นยุทธวิธีที่จะเขาเรียกว่า ให้พี่น้องประชาชนคนไทยลืมเรื่องราวเหตุการณ์ตรงนี้ ถามว่าตอนนี้ท่านแม่ทัพภาคที่สองท่านก็ นั่งอึดอัดอยู่เฮ้ยสรุปแล้วจะให้กูทำยังไงต่อจะให้ท่านแม่ทัพภาคที่สองคิดเอง เองพูดเองปฏิบัติเองเนี่ยมันไม่ได้ครับ นะครับเพราะว่างบประมาณเขาเรียกว่าการสนับสนุนหรือว่าคลังหลวงคลังใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณในเรื่องของการเงินการทองที่จะไปซื้อพวกลูกกระสุนปืนพวกสิ่งของอุปโภคบริโภคมาให้ทหารพวกนี้มันอยู่ที่รัฐบาล รัฐบาลเนี่ยเป็นคนเขาเรียกอุ้มเงินไว้กอดเงินไว้ทหารเนี่ยกอดลูกปืนไว้กอดปืนไว้ พร้อมที่จะต่อสู้ห้ำหั่นกับอริราชศัตรู แต่ว่าตอนนี้นะครับเนี่ยโดยเฉพาะวันที่28เนี่ยถามว่าขึ้นมาแล้วได้อะไรพี่น้องหนึ่งได้ความวุ่นวายในประเทศชาติบ้านเมือง ถามว่าดีไหม จะดีมากถ้าคุณไม่ได้ทำแบบนี้หลังจากที่คือให้มันจบภารกิจเรื่องการผลักดันกองกำลังทหารของเขมรไปก่อนอันนี้ทหารเขาก็ประจันหน้าทะเลาะเบาะแว้งกับทหารของกัมพูชาทหารของเขมรทุกวันทุกวันเมื่อวานก็มี น้องๆฐานของผมกรม23เนี่ยลาดตระเวนเข้าไปในผืนป่าไปปะทะคารมกับทหารของเขมร มันจะต่อสู้กันมันจะยิงกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเสียงปืนมันดังขึ้น ถามว่าใครจะรับผิดชอบในเรื่องนั้น เสียงปืนมันดังตลอดแนวเนี่ย ถามว่าจะทำแบบไหนจะทำยังไงมันต้องมาคิดมันต้องมาวางแผนในเรื่องนี้ ดีกว่าไหม รัฐบาลมานั่งอยู่ ฝ่ายค้านมานั่งอยู่มาจับมือกันก่อนได้ไหม นี่โอ้โหพี่น้องนะครับ ไปปล่อยให้เขาเรียกว่ากัมพูชาเนี่ย พูดง่ายๆมันโยนอุจจาระเข้ามาจากนั้นนะครับพวกเราเนี่ยคำว่าพวกเราก็คือนักการเมืองเนี่ยนะครับโอ้โหแบบแย่งชิงกันใหญ่เลย ชิงความได้เปรียบชิงความเสียเปรียบก็คือกัดกันเองนั่นแหละ ถามว่าถูกไหมไม่ถูกพี่น้องนะครับอันนี้ผม ไม่ได้เขาเรียกว่ายุ่งเกี่ยวกับขั้วการเมืองผมก็เลยพูดได้ ถามว่า เรื่องของคลิปเสียงเนี่ยมันมีปัญหาแต่ว่าเรื่องนี้สำคัญกว่าไหม เรื่องนี้นะครับเรื่องที่เขมรลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเนี่ยควรที่จะจัดการก่อนไหม ส่วนเรื่องข้อขัดแย้งส่วนเรื่องไอ้บ่อนคาสิโน อะไรคอมพงคอมเบกอะไรต่างๆเนี่ยมันเรื่องทีหลังไหม เรื่องทีหลังไหมพี่น้อง ส่วนเรื่องของการปิดดงปิดด่านอันนี้โอเคมันสถานการณ์เนี่ยมันคลอไปนะครับมันค่อยๆขยับขับเคลื่อนเข้าไป มันจะนำไปสู่เรื่องการยึดพื้นที่คืนแต่ว่าขณะนี้ ทางขั้วพรรคฝ่ายค้านกับ รัฐบาลเนี่ยนะครับกำลังแบบโอ้โหแบบแย่งซีนกันใหญ่เลยแต่ไม่มีใครพูดถึงว่าเฮ้ยเขาเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับอย่างใครอะพรรคประชาชนเนี่ยเคยถามบ้างไหมว่าเฮ้ยท่านผบ.ทบ.ท่านจะทำยังไงต่อ ท่านแม่ทัพภาคที่2ท่านจะทำยังไงต่อเนี่ยสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ เนี่ยมันควรจะไปถามไปพูดคุยกันในเรื่องนี้มากกว่าไหม แต่ว่าตอนนี้นะครับก็ไปอีนูผมเห็น ในเพจในเฟซใน TikTok เยอะแยะนะครับพูดคุยแต่เรื่องของขั้วการเมืองระหว่างพรรคฝ่ายค้านระหว่างสุทินหักหลังกับทักษิณทักษิณ หักหลังกับฮุนเซนมันไปวนอยู่ตรงนั้นแต่เรื่องของประเทศชาติบ้านเมืองเรื่องที่สำคัญเรื่องที่ทหารของกัมพูชาลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเนี่ย พูดง่ายๆนะครับไม่มีใครพูดถึงนักการเมืองเนี่ยไม่พูดถึง ไปพูดถึงแต่ว่าเอ้ยอุ๊งอิ๊งจะอยู่ได้ไหมรัฐบาลจะอยู่ได้ไหมรัฐบาล ควรจะออกไหมลาออกไหมจะเกิดการปฏิวัติรัฐประหารไปคุยกันแบบนู่นเลย แต่เรื่องนี้สำคัญแบบสุดๆแต่ว่านักการเมืองนะครับรัฐบาลก็ไม่คุยฝ่ายค้านก็ไม่คุยนะครับปล่อยให้เป็นเกมของเขาเรียกว่าผู้ที่มีความเห็นต่างคุยกันไประดมมันสมองกันไปแต่การระดมมันสมองของพวกเขาไม่ได้มายึดที่บริเวณ ที่มันเกิดปัญหา ประมาณนี้นะครับ ครับก็จะมาอ่านข้อคอมเมนต์แล้วก็คุยกับพี่น้อง FC ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็คุณธีรยุทธ์นะครับก็ทักทายเข้ามากระท่อมชุมพรนะครับคุณพรณภาฟ้าขามก็ทักทายเข้ามาคุณพี่ธนงศักดิ์นะครับก็สวัสดีครับนะครับคุณจิ๋มทรหด แล้วก็คุณปิกศรีมณีเด้งนะครับสวัสดีค่ะว่าอย่างนั้น ต้อง หัวมันมาทุบๆว่าอย่างนั้น แล้วก็คุณปิกศรี FC จากต่างประเทศขอบคุณครับคุณ ปิกศรีครับนะครับขอบคุณมาก ที่แวะเวียนเข้ามาติดตามรายการของลุงนนท์เนาะนะครับแล้วก็คุณชัยสวัสดีครับลุงนนท์สุราษฎร์ธานีชัดเจนครับคุณเอกชัยแซ่เหวินนักการเมืองเข้าไปหาแต่ผลก็ประโยชน์ก็ใช่ครับ นักการเมืองเนี่ยตอนนี้ผมดูนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคฝ่ายคงพรรคฝ่ายค้านก็แล้วแต่รัฐบาลก็แล้วแต่นะครับไปยุ่งไปนุงนางในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องที่ตัวเองเนี่ยเสียผลประโยชน์นะครับไม่ว่าจะพรรคใดก็แล้วแต่อันนี้เราไม่ว่ากันแต่ว่าเรื่องของบ้านเมืองจริงๆเรื่องที่เขมรรุกอาณาเขตประเทศไทยพวกคุณไม่นำมาพูดไม่นำมาคุยและไม่ไปพื้นที่ไม่ลงพื้นที่ไปคุยกับทหารให้รู้ดำรู้แดงว่าเฮ้ยสรุปแล้วจะเป็นยังไงจะทำยังไง พวกคุณก็นิ่งเฉยนะครับแล้วก็คุณแอปเปิลนะครับใช่ครับลุงนนท์พูดถูกครับผม คุณประกาศิทธิ์นะครับก็ ข้อความถูกถอนนะครับคุณบุญยังดวงใสบอกว่า แม่ท้าลำปางฟังชัดเจนดีครับขอบคุณมากครับผม นะครับแล้วก็คุณจิ๋มทรหดคุณแอปเปิลทำไมไม่ช่วยกันปกป้องประเทศชาติมัวแต่ทะเลาะกันเอง เรื่องนี้ถูกต้องครับนะครับจริงๆแล้วเราต้องมองเรื่องของ ที่ทหารเขมรลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยตลอดแนวพรมแดนเนี่ยนะครับตั้งแต่ ชายแดนจันทบุรีตราดขึ้นมาที่ อำเภอคลองหาดอำเภออรัญญประเทศอำเภอโคกสูงตาพระยาของสระแก้วรวมทั้ง ตะเข็บชายแดนบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเราต้อง มาดูเรื่องนี้แต่ว่าตอนนี้นักการเมืองทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับแล้วก็ไปฟังทางฮุนเซนฟังมันทุกวันทุกวันมันปั่นทุกวันนะครับมันก็พยายาม เปิดเผยข้อมูลหลุดออกมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับโอ้นำข้อมูลของฮุนเซนมาตีข่าวสื่อโซเชียลต่างๆก็นำมาตีข่าว แทนที่จะ ไปนำเสนอเรื่องว่าเอ้ยเขมรมันลุกแบบไหนมันลุกยังไงพื้นที่ใดเขมรเนี่ยมันลุกเข้ามาบ้าง มันต้องนำเสนอเรื่องนี้ให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้เห็นนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้ช่องเล็กๆเพียงไม่กี่ช่องไปขุดไปค้นไปคว้านำมาเสนอนะครับจากนั้นก็ถูกข่าวใหญ่ๆเนี่ยตีกลบประมาณนี้ เยแต้วทักทายเข้ามาครับผม คุณธนงศักดิ์บอกว่าตอนนี้ ไม่ได้ใส่ใจนายกครับคิด ซะว่าเป็นอากาศธาตุครับตรงนั้นน่ะมันต้องแบบนั้นถูกต้องครับผม ทางพรรคฝ่ายค้านเนี่ยควรจะมามุ่งประเด็นนะครับในเมื่อว่าพรรครัฐบาลเนี่ยเขาไม่เห็นหัวฝ่ายค้านใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคุยกับเขาแล้วเนี่ยมากดดันทหารเนี่ย มากดดันทหารเนี่ย มาสนับสนุนทหารเนี่ยจะดีกว่าไหมอ่ะประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็คุณวันลบนะครับก็ทักทายคุณณัฐกรนะครับกล้ารอดคิดว่าน่า จะเสร็จเขมรตามเคยเศร้าใจจริงๆถ้าแบบนี้เสร็จเขมร นะครับอันนี้มันเป็นแผนที่สลับซับซ้อน ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแผนที่ ทำให้ประชาชนคนไทยลืมเรื่องราวเหตุการณ์บริเวณตะเข็บชายแดนหรือไม่อันนี้ไม่แน่ใจอย่าลืมนะครับเขมรเนี่ยมันเหลี่ยมจัดนะอย่าลืมนะว่า ทางท่านทักษิณชินวัตร เป็นเครือญาติกับทางฮุนเซนเนี่ยแผนเนี่ยมันสลับซับซ้อน สิ่งที่เขานำเสนอเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ใช่เนี่ยนะครับ พี่น้องอาจจะไม่เคยเห็นอาจจะไม่เคยรู้ แผนพวกเนี้ย หนึ่งปั่นเพื่ออะไรปั่นให้เกิดความเห็นใจว่าเฮ้ยทักษิณพยายามจะเขาเรียกว่า สร้าง บ่อนคาสิโนในประเทศไทยเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้ อยู่ดีกินอิ่มประมาณนี้นะครับมันแผนมันลึกนะครับแผนเนี่ยมันสลับซับซ้อนครับพี่น้องนะครับบางครั้งเขาอาจจะเล่นละครให้เราดูก็ได้ เขากำลังเล่นละครให้เราดู เพื่ออะไร เพื่อให้รัฐบาลเนี่ยอยู่รอด ถึงแม้ว่าจะมีการโจมตียังไงก็แล้วแต่ ยิ่งทางฮุนเซนโจมตีมากเท่าใด ความเมตตาสงสาร คนเสื้อแดงต่างๆ ก็จะลุกฮือจะมีความเห็นอกเห็นใจว่า ทางรัฐบาลเนี่ยทำดีที่สุดแล้ว ประมาณเนี้ย แต่อีกขั้วหนึ่งก็เหมือนว่าได้ใจสะใจแต่อย่าลืมนะ ฮุนเซนเนี่ยมันเจ้าเล่ห์นะ อันนี้ผมเตือนพี่น้องไว้เพียงเท่านี้